นู่นนะคะทุกคนที่เห็นเป็นตึกแถวๆทางนู้นไกลๆนั่นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นออลบานีนะคะ ตัวออลบานีนะคะ ตัวเมืองออลบานีเนาะเนี่ยเห็นไหมขวัญซูมให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวซูมให้ดูสุดๆเนี่ยนี่ได้สุดแล้วค่ะ Upstate นิวยอร์กค่ะทุกคน เห็นอย่างกว้างกว้างไกล ท้องฟ้าก็สีฟ้าสวยเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะดึงนี่ไป นี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเข้าป่ากันนะคะ ไป hiking กันค่ะ วันนี้ไปสำรวจป่าแล้วก็เดินออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าโชคดีจะเจอเห็ดอันนั้นก็เป็น กลางวันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเจอเห็ดก็ จะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของ Upstate นิวยอร์กค่ะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ที่นิวยอร์กนะคะ มีแหล่ง hiking เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นร้อยเป็นพันที่นะคะ เพราะว่า นิวยอร์กเป็น state ที่กว้างใหญ่มากๆนะคะ ขวัญก็ชอบที่จะ hiking หลายๆที่แล้วได้ศึกษาป่าแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ป่าแห่งนี้นะคะทุกคนส่วนมากแล้วจะเป็น ต้นเมเปิลจะเยอะมากเลยนะคะ สังเกตดูแล้วเนาะว่า ดูจากต้นไม้ ส่วนมากจะเป็นต้นเมเปิลทั้งนั้นเลยทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะวันนี้ นี่นะคะสังเกตจากใบมันนะคะ ใบลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นใบของต้นเมเปิลค่ะ เยอะมาก มีต้นเล็กๆขึ้นมาเยอะมากค่ะ ตอนนี้เราก็ เดินกันไปแล้วก็ มองหาเห็ดกันไป และสถานที่ hiking นะคะ ทุกคนมันเดินง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าตาม trail นะคะ มันก็จะเป็นทางเดินที่โล่งและก็สามารถเดินง่ายนะคะ ก็ส่วนมากทุกคนเขาก็บางคนเขาก็เอาจักรยานมาปั่นด้วยนะคะ นี่แหละค่ะร่มรื่นมากเลยค่ะ ป่าของนิวยอร์ก นี่ค่ะเส้นทางในการเดินก็ เดินง่ายมากเลยนะคะ ทางเดินจะกว้างมากแล้วก็จะมีบางคนเขาเอาจักรยานมาปั่นกันข้างในนี้นะ บ๊อบมองหาเห็ด <laughs> Any mushroom? ก็ถือว่าเป็นการมาเดินออกกำลังกันด้วยนะคะ ถ้าเจอเห็ดก็ ถือว่าโชคดีค่ะทุกคน เราจะได้รู้แหล่งเห็ดแหล่งใหม่ไปด้วยเนาะ ในป่านะมีต้นไม้ที่แบบว่าขอนไม้ที่ล้ม ตายแล้วเยอะมากทุกคนป่านี้ แต่ว่า มองไม่เห็นเห็ดเลยค่ะทุกคนเอ้ย พอดีว่าขวัญเห็น มีต้นไม้ล้ม ตายแล้วอยู่ ต้นใหญ่มากข้างในเนาะ จะเดินเข้าไปเช็คดูนะเผื่อ ถ้าโชคดีอาจจะได้เจอเห็ดเนาะ อันนี้เราเดินออกมานอกเทรลนะทุกคน ความเสี่ยงก็คืออาจจะเจอ เห็ดกวางนะ แต่เราก็ฉีดสเปรย์กันมาเพียบแล้วอะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลากลับบ้านก็ต้องกลับไปเช็คตัวเองให้เรียบร้อยแล้วอาบน้ำอาบท่าเนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเนาะ ถ้าเราเดินออกจากเทรลนี่ก็ โดยส่วนมากเราจะมีสิทธิ์ ติดเห็บกวางนะคะ เพราะว่าในป่าอเมริกานี่กวางจะเยอะมากทุกคน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขอนไม้ล้มอยู่เนี่ย ยาวไปทางนู้นเลยอะ มีแต่ขอนไม้ทุกคนเอ้ย ขวัญชอบที่นิวยอร์กอีกอย่างหนึ่งช่วงหน้าร้อนนะคะทุกคน มันจะมีที่ให้เรา hiking เยอะมากเลยนะคะ หลายที่หลาย สถานที่มากที่เราสามารถไปเดิน hiking ออกกำลังกายกันเนาะ แล้วก็ เส้นทางในการเดินก็ง่ายมากนะคะทุกคน เราก็เดินไปตามเส้นทางที่เขา ทำไว้ให้ แล้วก็มันก็จะมีป้ายบอกเป็นจุดๆไปนะคะ มันจะหลงยากมากเลยนะคะทุกคน วันนี้คนมาเดินป่าเยอะมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นวันหยุด 4 of July เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ขวัญเจอกรุ๊ป ใหญ่ก็คือเป็นคุณตาคุณยายเนาะเข้ามาเดินกัน 4-5 คนนะคะ เพราะว่าที่ไฮกิ้งตรงนี้มันทางเดินมันเรียบง่ายมาก แล้วก็ มันเดินไม่ยาก มันไม่ได้ขึ้นเป็นเขาชันๆเนาะ เดินกันแบบสบายๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะพยายามเดิน ไปให้ไกลที่สุด แล้วก็มันจะมีจุดชมวิวอยู่นะคะทุกคน ก็หวังว่าเราจะทำได้เนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็เดินไม่ถึงนะคะ เขาก็เดินมาครึ่งทางแล้วเขาก็เดินกลับกัน แต่ถ้าใครอยากเห็นวิวสวยๆก็ต้องเดินไปไกลกว่านี้เนาะ ตอนนี้ก็ ตั้งใจอยู่เหมือนกันว่าจะเดินไปให้ถึงจุดที่ชมวิวนะคะ ตอนนี้เราเจอขอนเห็ดอยู่ขอนหนึ่งเนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดชนิดไหนนะทุกคน เพราะว่ามันแห้งหมดแล้วนะเนาะ ดูลักษณะท่าทางคล้ายๆเห็ด หลังไก่ฟ้าน่ะทุกคน เนี่ยดูด้านหลังสิ เดี๋ยวจะเอาเห็ดแห้งติดไปด้วยดีกว่า แล้วเดี๋ยวลองไป เปิดดูในหนังสือนะว่ามันเป็นเห็ดชนิดไหนเนาะ เนี่ยมันขึ้นเยอะมากอะทุกคนเห็นไหม นะขึ้นมาเป็นทางยาวตรงนี้เลย แต่มันแห้งไปหมดแล้วนะตอนนี้ It's all dry. เดี๋ยวเราจะดึงอันนี้ไป นี่ เห็นไหมข้างหลังมันอะ ดอกเบ้อเร่อเลย สวยร่มรื่นมากทุกคนป่านี้ แล้วก็มันเดินง่ายน่ะ อากาศดีด้วยเนาะวันนี้เนาะ เราก็ใกล้จะไปถึงจุดชมวิวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวได้เห็นวิวสวยๆกันนะคะ มาถึงตรงนี้กันแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกไปชมวิวตรงด้านหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวนะคะ เดินเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ เห็นวิวอันสวยงามช่วงหน้าร้อนของนิวยอร์กนะคะ นี่เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นละ นั่นทุกคนเห็นข้างหน้านะไหมคะ จะเห็นวิวเป็นมุมกว้างเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวเมืองของออลบานีนะคะทุกคน upstate นิวยอร์กค่ะ ดูภูเขานะลูกใหญ่มาก แล้วก็เราก็จะมองไปข้างล่างก็จะเห็นหมู่บ้านคนนะคะ แล้วก็เห็นฟาร์มเนาะ นี่ถ้ามองไปไกลๆตรงนู้นเนาะ เนี่ย ก็จะเห็นบริเวณในตัวเมืองที่คนเขาอยู่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะคะ มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ให้เราชมวิวเนาะเดี๋ยวเราย้ายไปอีกจุดหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้นะก็สวยทุกคน ยิ่งถ้าช่วงหน้าหนาวถ้าเราเข้ามานะ เราเห็นหิมะขาวเต็มไปหมดแล้วก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ทุกคนตรงจุดชมวิวตรงนี้แล้วก็ขวัญชอบมามาก ตรงนี้ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะทุกคนก็จะเห็นภูเขาไกลๆนั่นใช่ไหมคะ ตรงนู้นนะภูเขาไกลๆตรงนู้นนะ ก็ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เราก็จะเห็นสีสันของใบไม้นะคะ เป็นสีสันสวยงามกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นมุมกว้างนะคะ วิวตรงนี้ สวยมาก นู่นนะคะ ทุกคนที่เห็นเป็นตึกแถวๆทางนู้นไกลๆนั่นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นออบานีนะคะ ตัวออบานีนะคะ ตัวเมืองออบานีเนาะนี่เห็นไหมขวัญซูมให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวซูมให้ดูสุดๆนะนี่ได้สุดแล้วค่ะ Upstate นิวยอร์กค่ะทุกคน เห็นอย่างกว้างกว้างไกล ท้องฟ้าก็สีฟ้าสวยเลยค่ะวันนี้